สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกันกับช่อง
เอ็มบีเอ็นค่ะ
เอ็มบีเอ็นค่ะ วันนี้เราจะไปเดินคนเดินกันนะคะมาค่ะ
เดินคนโดนหอกอะไร
การงิ้วเออ
วันนี้เราจะพากินนะคะ เราจะพาชมงานว่า
ไม่ค่ะ เราไม่ซีแตกค่ะ
ว่าที่งานนี้ มีอะไรบ้าง
แล้วเราจะไปเจอกันที่ของกินนะคะ ก็มาเจอกันที่เอ่อตลาดที่ว่าแบบมีเสื้อผ้าเยอะแยะ แล้วก็ของกินมากมาย เราจะไปกินกัน อยากได้ อยากได้
เครื่องสำอางค่ะเซลล์ค่ะ
ขายเอ้ย มาซื้อกันได้ทุกวันอาทิตย์ค่ะ ที่บ้านไผ่นะคะ จังหวัดขอนแก่น มีแต่แบบสวยๆมากมายเลย แต่ไม่มีตังค์ซื้อว่ะปะ นาฬิกา
สปอนเซอร์เข้าได้นะคะ
เออ เราจะแกล้งคน เสื้อผ้าสวยๆ สามารถมาอุดหนุนกันได้ วันนี้เราจะไปยิงปืนกันนะคะ ที่เอ่อตรงนู้นมา
ทำไมฉันไม่เคย และทุกวันนี้ยังลืมเธอไปไม่ได้เลย
猫叫，一起喵喵喵喵喵，在你面前撒个娇，哎呦喵喵喵喵喵，我的心脏砰砰跳，你留下你的坏笑，你不说爱我，我就喵喵喵。
เราจะขี่รถไปกันไหม มา เราจะขี่รถไปกันไหม วันนี้นะคะ เราจะมาทัวร์ค่ะ ทัวร์งาน ไปโชว์กะกันค่ะ มาค่ะชมกันเลย ธรรมดาคนมารวย มียี่สิบบาท พูดถึงสปอนเซอร์หลายรอบแล้วค่ะ รับงานรีวิวค่ะ แล้วก็เล่นสามสิบบาทกันนะคะ ทดลองปืนก่อน แล้วก็ดูสายตาเล็งนะคะ
อ๋อ งอ ครับ เอ้ย
ให้ตายไปจากใจเกลียดกับความคัก
เยอะเลยครับ เอ๊ะ
อ้าวเราจะไปทัวร์กันนะ สามคนอุ้ยมัน นมแท้
เอ
นม้แท้
ย กินได้บ่กินได้บ่
กินได้
เฮ้ย บางแหลนแหลน ไปแล้ว
อย่าเพ่นลายอย่าเพ่นลาย
อย่าอย่าไปเพ่น
อย่าเพ่นลาย
เปลืองเงินไป <laughs> แวะทุกร้านที่แวะได้เลยน้องอะ
ไม่ได้สิ
สิไปลักเสือข้าเจ้าแล้วมัน
เสื้อ เสื้อสวย มีแต่ตัวสวยๆมีแต่ตัวสวยๆเช่นเราค่ะเราก็สวย
โดนใจโดนใจ
แฮมแฮม
บ่บ่มีเอฟเฟกต์ให้มีแต่เสียงกิริดห้อง
โอ้นี่เหรอมันมามีเอฟเฟกต์ให้นี่แม่มันแบบมันแบบแย่เลยเด้
บ่บ่บ่มีแต่เสียงกิริดห้อง
กินปลาหมึกกันค่ะ
เอาดิ
ฮาม
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ปลาหมึก
ไม่ห้าบาทมันบ่ครับ อ๋อทั้งทั้งหุ่นห้าบาท เย
เราก็ได้กิ้นปลาหมึกแล้วนะคะเราบ่นอยากกิน เราเราบ่นอยากกินมากเราไม่ได้มาตอนกลางคืนเราก็มาตอนกลางเว็นนะคะ
จมอยากกินปลาหมึกอะ
ไทยบ้านไหน
เบิ่งเบิ่งราคาเบิ่งราคา
ก็
มันราคาเดียวกันท่านบอกว่าราคา
ไม่อันนี้มาละสี่อันนี้มาละห้า
เออก็แล้วแต่
เรื่อยเรื่อยเรื่อย ได้แล้วนะคะปลาหมึกปิ้งเราบดหิวมาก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 
ตายครับเที่ยงคืนคนดูคลิปตาย ตายไปแล้ว เอ้ยเขาเจ้าว่า ว่าบีบแต่อะไรกับบุญหัวแล้วเมื่อกี้ <laughs> ต้องเดิมต้องเดิมเวลาที่เดิมนะครับ
วันนี้เราจะแกล้งเราจะแกล้งเอมินกันนะคะรอดู ให้มันเดินไปก่อน ไม่พี่กั๊กไปถ่ายข้างหน้าพี่ถ่ายพี่กั๊กไปถ่ายข้างหน้าเร็วๆ
อือเออรถติดตามคอย
ไม่ไม่ได้ตก เออยังไป อันนี้ก็คือการแสดงจริงเอ่ออะไรเล่นนิ้วเล่นนิ้ว
โอ้โอ้ยตาม
เล่นนิ้ว สามเออกูขับตัวเอง
ทุกคน ไม่เคยมางานแบบนี้แล้วก็มาเดินกิน อะไรนะ ปลาหมึกย่าง มึงอีบีมเดี๋ยว
รู้สึกมีความสุขกับการเดินถอยหลังมากเลยน้อนี่นี่
ตกหัวแล้ว
เฮ้ยปลาหมึกกูยุ่ย
โอ้ยเราดูสิสวยมากเลยทุกคน เริ่มไม่สวยแล้วทุกคน เอ้ยตายตาย
อุ้ยเสียดายจังเราซื้อร้านนั้น
จีไหมเขาจีไหม เขาซื้อน้ำมะพร้าว
เราก็จะกินน้ำอะไรนะภาษาอังกฤษว่าอะไรวะ
แมงโก้
เออไม่ใช่อันนั้น อันนั้นมะม่วง เออโคโคนัทนะคะ
<laughs> ตึกคนตีนไปหนึ่งที จกเงินเอง
ซาวหนึ่งค่ะ
ไม่เองใจเองเงินเอง คนอยากได้เกือบสองพันสิบเก้า
น้องน่ารักค่ะ
อืมสวยจัง
ทุกคนคือแบบตอนนี้เราไปกินเหนื่อยมากเลยเนาะ
อืมโอ้โหแต่ละทาง อืม ตาย
มันไม่มีแบบ
ไอ้นี้
มันไม่มีแบบที่ที่เราอยากได้นะคะทุกคน
ไอ้นี้ ไอ้นี้มันไม่มาเราก็ฉวยโอกาสกินก่อนมันค่ะ
<laughs> นึกว่าเป็นของฝากไม่ใช่เหรอ
ดูมีเยอะเลย สามถึงห้าวัน มึง
ขุดไม่ออกเลย
กูอยากเฮ็ด เออ เอาอันนี้ดีกว่าไหม
เอาอย่าว่า
ไม่ต้องเห็นไม่ต้องสักอะไรเลยมึงสักแล้วมึงแอบกูสักแล้ว
อย่าว่า อย่าว่า
งั้นเราจะกลับบ้านนะคะทุกคน
เอา
อ๋อ
เมียน
หาซื้อแล้วกินก่อน ถ้าได้กินยังอยู่อะนะครับผม
เราอยากทำอ่ะ
ไปหาซื้อสติกเกอร์สิบบาทมาแปะไป
เราอยากเพ่นอ่ะ
บอ
เอ๊ะอยากเพ่น
เอาวางไว้ <laughs> เอาวางไว้
อยากเป็น
บอ
ไปซักกันเลย
เออ
ไม่เป็นสักกัน
ไปยัง
เจอ
ไปแล้ว เอามาร้านรองเท้าอีก อืม
เราก็ลงมา I really hot you know fan you fat ไฟ
คนปวงสองพันสิบเก้า
โอ้ยผมเกลี้ยง ได้ไหมเนี่ย
เออเออเออ
เอาไปยัง เอายัง
ถ่ายแล้ว
วันสำหรับวันนี้เราก็ขอจบการ เดินสายแค่นี้นะคะ
อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์
กดไลค์กด
กด subscribe ด้วยนะคะ
subscribe นะคะติดตามด้วย
ชวนพี่เขา
โอ้โห